ก่อนฟองสบู่แตก โดย Robert Kiyosaki พ่อรวยสอนลูก Blue O'Clock Podcast episode ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โลกกำลังเข้าสู่ที่ยุคเงินปลอมครองระบบ โดยทาง Robert Kiyosaki เขาได้เผยวิธีเตรียมตัวให้พร้อม ก่อนที่วิกฤตครั้งใหญ่จะมาถึง chapter ที่ หนึ่ง เศรษฐกิจฟองสบู่ ต้นกำเนิดของปัญหาเศรษฐกิจ Robert Kiyosaki ผู้เขียนหนังสือชื่อดังอย่าง Rich Dad Poor Dad พ่อรวยสอนลูก เขาได้พูดถึงมุมมองต่อเศรษฐกิจโลกปัจจุบันว่า เรากำลังอยู่ในภาวะที่เรียกว่า เศรษฐกิจฟองสบู่ หรือ Bubblenomics ไม่ใช่ Economics ซึ่ง Bubblenomics นั้นมันได้ถูกสูบลมให้พองโตด้วยการพิมพ์เงิน หรือการเพิ่มจำนวนหนี้สินอย่างมหาศาล แทนที่จะเติบโตด้วยมูลค่าทางเศรษฐกิจที่แท้จริง อย่างเช่นการสร้างผลผลิตที่มีความมั่งคั่งที่ยั่งยืนมากกว่าการพิมพ์เงิน โดยเขาได้เปรียบเทียบว่าเศรษฐกิจโลกทุกวันนี้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับลูกโป่งขนาดยักษ์ที่พองโตขึ้นเรื่อยๆ จากการอัดฉีดเงินที่ไม่มีสินทรัพย์ค้ำประกันอยู่จริง ซึ่งคนทั่วไปที่ไม่ต้องจบด็อกเตอร์ หรือมีใบปริญญาด้านเศรษฐศาสตร์ ก็มองออกว่า อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปเมื่อฟองสบู่ลูกนี้ขยายจนถึงขีดสุด ระบบเศรษฐกิจฟองสบู่นี้มันเปราะบางมากในปัจจุบัน และกำลังรอวันที่ฟองสบู่ลูกนี้จะแตกลง โดยทาง Robert Kiyosaki เขาอธิบายว่า แนวคิดเรื่องเศรษฐกิจฟองสบู่ เป็นผลพวงมาจากการที่ทางรัฐบาล และทางธนาคารกลางทั่วโลก ได้ใช้นโยบายการพิมพ์เงินและสร้างหนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อพยุงให้ระบบมันไม่ล้ม แทนที่จะปล่อยให้กลไกของตลาดปรับสมดุลด้วยตัวมันเองตามธรรมชาติ โดยเขาชี้ให้เห็นว่า ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆทั่วโลก ต่างก็แก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยการพิมพ์เงินเพื่ออัดฉีดเข้าสู่ระบบมาโดยตลอด ซึ่งผลที่ได้ก็คือ มันส่งผลให้เกิดการเพิ่มขึ้นของราคาสินทรัพย์ต่างๆ ทั้งราคาอสังหาริมทรัพย์ ราคาหุ้น รวมถึงค่าครองชีพสิ่งของทั่วๆไป ก็ต่างพากันสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ผู้คนจำนวนมาก รู้สึกเหมือนตนเองรวยขึ้น เมื่อเห็นมูลค่าบ้านหรือพอร์ตหุ้นเพิ่มสูงขึ้น แต่ในสายตาของ Robert Kiyosaki นั้นเขากลับมองว่า นั่นเป็นความมั่งคั่งภาพลวงตา เพราะมันเกิดจากการปั๊มเงินเข้าไปในระบบมากกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจที่แท้จริง ซึ่งเขาเตือนว่า ภาวะเช่นนี้ไม่ยั่งยืน และฟองสบู่ที่พองโตขึ้นทุกวัน ย่อมมีวันแตกสลาย โดยทาง Robert Kiyosaki เขาเล่าย้อนกลับไปถึงแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาเขียนหนังสือที่ชื่อว่า Fake Fake Money Fake Teachers Fake Assets ของปลอม เงินปลอม ครูปลอม ทรัพย์สินปลอม ซึ่งเปรียบเสมือนภาคต่อของหนังสือ Rich Dad Poor Dad โดย Robert Kiyosaki เขาเล่าว่าเมื่อกว่า สี่สิบ ปีก่อน เขาได้มีโอกาสเป็นลูกศิษย์ของดอกเตอร์บัคมินสเตอร์ฟูลเลอร์ที่เป็นนักคิดนักเขียนที่เขานับถือเป็นอย่างยิ่ง แต่หลังจากในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม หลังจากที่ดอกเตอร์ฟูลเลอร์เสียชีวิตไป เขาก็ได้ทิ้งหนังสือเล่มหนึ่งที่เอาไว้ให้โลกที่ชื่อว่า Grunge of Giants ที่หมายถึงการปล้นเงินสดครั้งมโหฬารระดับสากล โดยเนื้อหาในหนังสือเล่มนั้นได้เปิดโปงให้เห็นวิธีการที่เหล่าบรรดาอภิมหาเศรษฐี และบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลก ได้จัดการขโมยความมั่งคั่งไปจากคนทั่วไปอย่างแนบเนียน ผ่านระบบเศรษฐกิจและการเงิน ซึ่งหนังสือ Grunge of Giants มีผลกระทบต่อแนวคิดของ Robert Kiyosaki อย่างมหาศาล โดยโรเบิร์ตเขาเล่าว่า หลังจากที่ได้อ่านหนังสือเล่มนั้น เขาก็ทำการตัดสินใจลาออกจากงาน และขายธุรกิจที่ทำอยู่ในณขณะนั้นทิ้งไป เพื่ออุทิศตนเองให้กับการค้นคว้าหาคำตอบว่าเหล่ายักษ์ใหญ่ทางการเงินทำการปล้นคนส่วนใหญ่อย่างไรบ้าง ซึ่งผลจากการค้นคว้าและการสังเกตการณ์ในชีวิตจริงหลายสิบปีของเขา ก็ได้กลายมาเป็นหนังสือที่ชื่อว่า Fake Fake Money Fake Teachers Fake Assets โดยเนื้อหาใจความสำคัญของหนังสือ Fake นั้นคือการชี้ให้เห็นว่าเหล่าบรรดาผู้ที่ร่ำรวยอย่างมหาศาล พวกเขาได้เอาเปรียบคนทั้งโลก ผ่านสามช่องทางหลัก ได้แก่ เงิน การศึกษา และทรัพย์สิน หรือที่โรเบิร์ตเขาเรียกว่า เงินปลอม ครูปลอม และทรัพย์สินปลอม ซึ่งสามสิ่งนี้เชื่อมโยงกัน และเป็นรากฐานของปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการเงิน ที่เราทุกคนเผชิญอยู่กันณทุกวันนี้ โดยเขาย้ำว่าในปัจจุบันนั้น ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนทั่วไปกำลังกว้างขึ้นเรื่อยๆ สัดส่วนของคนที่อยู่ในชนชั้นกลาง ที่เคยเป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจก็เปลี่ยนไป คนชนชั้นกลางบางส่วน หลุดลงไปเป็นกลุ่มคนที่มีฐานะยากลำบากทางการเงินเป็นจำนวนมากขึ้น คนชนชั้นกลางกำลังจนลงเมื่อเทียบกับค่าครองชีพในสังคม และนั่นคือภาพสะท้อนของระบบที่เอื้อประโยชน์ให้คนรวยรวยยิ่งขึ้น ในขณะที่คนทั่วไปกลับสูญเสียอำนาจทางการเงินไปทีละน้อย ซึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้ความเหลื่อมล้ำนี้เพิ่มขึ้น ทาง Robert Kiyosaki เขาระบุว่าเป็นเพราะสามปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้น นั่นก็คือเงินปลอม ครูปลอม และทรัพย์สินปลอม ที่แทรกซึมอยู่ในระบบสังคมของบ้านเรา โดยโรเบิร์ตเขาไม่ได้กล่าวโทษคุณครูโดยตรง หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการส่วนตัว แต่เขาหมายถึงว่าระบบการศึกษาโดยรวม ซึ่งถูกควบคุมทิศทางโดยกลุ่มคนชนชั้นนำที่ร่ำรวย ทาง Robert Kiyosaki เขาก็ตั้งคำถามสำคัญที่ชวนให้ทุกคนคิดตามว่าทำไมโรงเรียนถึงไม่สอนเรื่องการเงินให้พวกเรากันล่ะทำไมเราไม่เคยได้เรียนรู้วิธีการจัดการกับเงินส่วนบุคคลที่ถูกต้องเลย ซึ่งคำถามนี้สะท้อนมุมมองว่าหลักสูตรการศึกษาดั้งเดิมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่ได้เตรียมความพร้อมให้ผู้คนเข้าใจเรื่องการเงินเลยแม้ว่าเราอาจจะได้รับความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์หรือเศรษฐศาสตร์บางอย่างอย่างเช่นการบวกลบคูณหารการคำนวณดอกเบี้ยเงินกู้หรือวิธีจดบัญชีรายรับรายจ่ายแต่สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงแค่เปลือกนอกของความรู้ทางการเงินเท่านั้นแต่โรงเรียนกลับไม่เคยสอนให้เรารู้วิธีการทำงานของเงินในโลกแห่งความเป็นจริงเราไม่เคยสอนว่าเงินถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไรระบบธนาคารทำงานแบบไหนภาษีมีผลต่อความมั่งคั่งอย่างไรหรือแม้แต่ความแตกต่างระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สินอย่างแท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งทาง Robert Kiyosaki เขาได้ให้เหตุผลว่าการที่ความรู้ทางการเงินไม่เคยถูกสอนในโรงเรียนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความจงใจที่มีมาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยเขาได้กล่าวถึงข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ว่าเมื่อประมาณปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสาม มีการก่อตั้งสมาคมด้านการศึกษาขึ้นโดยผู้ที่มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจในยุคนั้นซึ่งมีเป้าหมายเพื่อกำหนดทิศทางของระบบการศึกษาให้ผลิตคนที่เป็นแรงงานและกำลังทหารที่เชื่อฟังทำตามคำสั่งมากกว่าที่จะสร้างประชากรที่สามารถคิดวิเคราะห์เองเป็นหรือสร้างคนที่มีความรู้ทางการเงินติดตัว โดยคนกลุ่มนี้เห็นว่าการให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจเรื่องการเงินมากเกินไปไม่เป็นประโยชน์ต่อพวกของตนเอง ดังนั้นการศึกษาเรื่องเงินจึงถูกถอดออกไปจากหลักสูตรโดยสิ้นเชิงนับตั้งแต่นั้นมา ทำให้ผู้คนถูกปลูกฝังให้เดินตามเส้นทางชีวิตแบบเดิมๆก็คือไปโรงเรียนตั้งใจเรียนให้ได้เกรดดีๆเพื่อที่จะได้หางานทำที่มั่นคงได้เงินเดือนสูงๆจะได้ส่งเสียตัวเองและครอบครัวได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้นเส้นทางดังกล่าวมาพร้อมกับกับดักที่คนส่วนใหญ่ไม่ทันสังเกตนั่นก็คือ เมื่อทำงานได้เงินมาเราก็ต้องจ่ายภาษีในอัตราที่สูง เงินที่เหลือจากนั้นก็นำไปเก็บออมในธนาคารหรือไม่ก็เอาไปลงทุนในกองทุนหรือหุ้นต่างๆซึ่งในท้ายที่สุดเงินเหล่านั้นก็ไหลกลับไปอยู่ในมือของคนกลุ่มน้อยอยู่ดี นั่นหมายความว่าระบบทั้งหมดถูกวางเอาไว้เช่นนี้อย่างแนบเนียนมาอย่างยาวนานแล้ว ต่อมาทาง Robert Kiyosaki เขาได้ขยายความของคำว่า fake teachers หรือครูปลอมในมุมมองของเขาที่เขามองว่ามันไม่เพียงแต่ตัวระบบการศึกษาที่ไม่สอนเรื่องของการเงินเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้รู้หรือที่ปรึกษาทางการเงินตามสื่อต่างๆที่มักให้คำแนะนำผิดๆกับประชาชนทั่วไปอีกด้วย โดยเขากล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า คนพวกนี้สอนอะไรเราเกี่ยวกับเรื่องของเงินไม่ได้เลย แต่กลับแนะนำให้เราเอาเงินไปลงทุนในที่ที่ให้ผลประโยชน์แก่พวกเขา ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าค้าที่ดิน นายหน้าค้าหุ้น ตัวแทนขายกองทุนหรือนายหน้าประกันชีวิต ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำที่บอกว่าให้ตั้งใจเรียนให้เก่ง จะได้หางานดีๆทำ หรือคำแนะนำที่บอกว่าทำงานแล้วเก็บออมให้มากๆ ไม่ก็ให้ลงทุนในระยะยาวในหุ้น หรือกองทุนเพื่ออนาคต ล้วนเป็นคำแนะนำที่ไม่ได้เรื่องสำหรับการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวเลย เพราะแท้ที่จริงแล้วมันก็คือคำแนะนำของระบบครูปลอม Fake Teachers ที่คอยแนะนำให้คนส่วนใหญ่ เดินไปในเส้นทางการเงินที่ไม่ทำให้รวยขึ้นจริง มันเป็นเพียงการส่งต่อเงินจากแรงงานของเรา ไปสู่มือของคนรวย ผ่านกลไกตลาดทุนและธนาคารต่างหาก ต่อมาเมื่อพูดถึง Fake Money หรือเงินปลอม ทาง Robert Kiyosaki เขาได้ปูพื้นฐานให้เห็นภาพตั้งแต่ต้นเหตุทางประวัติศาสตร์ในอดีต ที่ตัวของเขาบอกว่า จุดพลิกผันสำคัญมันได้เกิดขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อสหรัฐอเมริกาได้ทำการยกเลิกระบบมาตรฐานทองคำ The Gold Standard ที่เคยผูกค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเอาไว้กับทองคำ ความหมายก็คือ ก่อนปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จำนวนเงินดอลลาร์ที่พิมพ์ออกมานั้น จะต้องเท่ากับจำนวนทองคำที่สำรองคงคลังเอาไว้ ซึ่งการตัดขาดเงินดอลลาร์ออกจากทองคำนั้น นั่นหมายความว่า นับตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นต้นมา เงินกระดาษหรือ Fiat Money ก็สามารถพิมพ์เพิ่มขึ้นได้อย่างอิสระ โดยที่ไม่ต้องมีทองคำหนุนหลังอีกต่อไป ทำให้รัฐบาลสหรัฐและธนาคารกลาง Federal Reserve สามารถสร้างเงินใหม่ขึ้นมาในระบบเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการ ดังนั้น หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นต้นมา เงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ได้มีทองคำค้ำประกันอีกต่อไปแล้ว มันเป็นแค่กระดาษที่รัฐบาลบอกว่ามีค่า เพราะก่อนที่จะพิมพ์เงินออกมาได้นั้น รัฐบาลต้องกู้ยืมก่อน นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่มีการสร้างเงินเพิ่ม ก็เท่ากับว่ามีการสร้างหนี้สินของประเทศเพิ่มขึ้นตามมาด้วยเสมอ พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งมีเงินในระบบมากเท่าไหร่ หนี้ของประเทศที่พิมพ์เงินออกมานั้นก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น โดย Robert Kiyosaki เขาเสริมว่า ผู้เชี่ยวชาญบางกลุ่ม มักพร่ำสอนคนทั่วไปว่า จงอย่าเป็นหนี้ ให้รีบใช้หนี้ให้หมด แต่กลับไม่ได้บอกความจริงอีกด้านหนึ่งว่า หากทุกคนปลอดหนี้กันหมด ระบบเศรษฐกิจโลกจะพังทลายลงทันที เพราะโลกสมัยใหม่นั้น มันได้ถูกขับเคลื่อนด้วยหนี้ มูลค่าที่หมุนเวียนอยู่ในระบบทั้งหมดนั้น ก็คือหนี้ดีๆนี่เอง ดังนั้น คนที่มีอำนาจอยู่ในมือจะไม่มีวันบอกเคล็ดลับข้อนี้ให้กับเรารู้ เพราะระบบทุนนิยมทุกวันนี้ต้องการให้ประชาชนเป็นหนี้ อย่างเช่นหนี้กู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถ หรือเงินกู้เรียน เพื่อที่เงินจะได้ถูกสร้างเพิ่ม และไหลเวียนต่อไปอยู่ในระบบแบบไม่จบไม่สิ้น นอกจากนั้น Robert Kiyosaki เขายังได้พูดถึงองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งที่แยกกันไม่ออกจากระบบเงินตราที่ขับเคลื่อนด้วยหนี้ก็คือเรื่องของภาษี โดยเขาได้อธิบายว่าเงินจะทำงานในระบบหนี้ได้ก็จำเป็นจะต้องมีภาษีมารองรับ ความหมายก็คือเมื่อรัฐบาลก่อหนี้พิมพ์เงินออกมาใช้จ่ายทำการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น พวกเขาก็จะเรียกเก็บภาษีจากประชาชนในระยะยาว เพื่อนำเงินไปชดใช้หนี้เหล่านั้นอีกที วนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ดังนั้นการศึกษาทางการเงินที่แท้จริงจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของหนี้และภาษีอย่างลึกซึ้ง เพราะสองสิ่งนี้คือกลไกหลักที่จะกำหนดชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ทางการเงินของผู้คนในสังคม และแน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้ไม่มีสอนในโรงเรียน เราจบการศึกษาออกมาโดยแทบไม่รู้เลยว่าภาษีส่งผลอย่างไรต่อรายได้และความมั่งคั่งของเรา และเราก็ยังไม่เข้าใจว่าหนี้สามารถเป็นดาบสองคมที่หากใช้อย่างชาญฉลาดก็จะช่วยให้คนคนนั้นสามารถสร้างความร่ำรวยขึ้นมาได้ แต่ถ้าใช้หนี้อย่างไม่รู้เท่าทัน มันก็จะผูกมัดเราไว้กับความยากลำบากไปตลอดชีวิต และเพื่อย้ำภาพให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทาง Robert Kiyosaki เขาก็ได้หยิบยกตัวอย่างใกล้ตัวเกี่ยวกับเรื่องของครูและระบบบำนาญว่าคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเขา หรือก็คือพ่อจนในหนังสือ Rich Dad Poor Dad ซึ่งคนรุ่นนั้นพวกเขาได้ถูกปลูกฝังมาอย่างยาวนานว่า การเป็นข้าราชการหรือครูในโรงเรียนนั้นเป็นอาชีพที่มั่นคงที่สุด เพราะมีเงินเดือนประจำและมีบำนาญหลังเกษียณดูแลไปตลอดชีวิต แต่ความจริงทุกวันนี้ไม่เป็นเช่นนั้นอีกต่อไป โดยเขาชี้ว่าเดี๋ยวนี้กองทุนบำนาญครูจำนวนมากอยู่ในภาวะล้มละลาย หรือขาดทุนย่อยยับ ครูรุ่นใหม่ๆ ก็ไม่สามารถคาดหวังจะพึ่งเงินบำนาญหลังเกษียณได้อย่างมั่นใจเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งสาเหตุที่เป็นเช่นนี้ ทาง Robert Kiyosaki ก็ระบุชัดว่า ก็เพราะพวกบริษัทการเงินและธนาคารขนาดใหญ่ที่เข้ามามีอิทธิพลอยู่เหนือกองทุนบำนาญเหล่านั้น โดยระบบทุกวันนี้หลอกให้คนทั่วไปเดินตามสูตรสำเร็จก็คือ ไปโรงเรียน เรียนให้เก่ง จะได้หางานดีๆทำ แต่เมื่อทำงานได้เงินมา โรงเรียนก็ไม่ได้สอนเรื่องบริหารการเงินให้เรา ทำให้เราจะต้องฟังคำแนะนำจากกูรูว่า ให้นำเงินไปลงทุนในหุ้น ลงทุนในพันธบัตร ลงทุนในกองทุนรวม ลงทุนใน อี ที เอฟ และออมเงินเก็บเอาไว้ในธนาคาร ซึ่งดูเผินๆ เหมือนจะเป็นคำแนะนำที่ดี แต่หากลองพิจารณาดีๆก็จะพบว่า เงินทุกบาทที่เราส่งไปยังตลาดหุ้น หรือนำไปฝากออมทรัพย์นั้น สุดท้าย เงินมันจะไหลเข้ากระเป๋าของคนกลุ่มหนึ่งเสมอ ซึ่งกลุ่มคนที่ว่าก็ได้แก่บริษัทจัดการกองทุน และพวกเหล่าบรรดาธนาคารการลงทุนทั้งหลายที่อยู่บนตลาดหุ้นนั่นเอง โดย Robert Kiyosaki เขาได้ยกตัวอย่างที่ชัดเจนมากอย่างหนึ่งจากกองทุนบำนาญของเหล่าคุณครู ตำรวจ นักดับเพลิง และพนักงานภาครัฐทั้งหลายที่สะสมมาตลอดชีวิตของพวกเขา ว่าสุดท้ายเงินก้อนมหาศาลนี้จะถูกนำไปลงทุนในตลาดหุ้น และสินทรัพย์ทางการเงินผ่านผู้จัดการกองทุน ซึ่งกองทุนบำนาญรวมเหล่านี้ ถือเป็นแหล่งเงินก้อนใหญ่ที่สุดที่ตลาดหุ้นใช้หมุนทำกำไร ซึ่งเมื่อไรก็ตามที่ตลาดหุ้นตกต่ำลงอย่างหนัก เงินบำนาญเหล่านี้ก็จะอันตรธานหายไป พร้อมๆกับความฝันในการเกษียณของคนทำงานทั่วไป นั่นคือระบบของทรัพย์สินปลอม Fake Assets ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้ผู้คนทั่วไป เข้าใจผิดว่าตนเองนั้นมีสินทรัพย์มีคุณค่าอยู่ในมือ แต่แท้ที่จริงแล้ว มันคือมูลค่าลมๆแล้งๆ ที่พร้อมจะหายวับไปเมื่อวิกฤตมาเยือน โดย Robert Kiyosaki บอกอย่างตรงไปตรงมาว่า พวกเราทุกคนล้วนถูกจัดฉากโดยฝีมือของอภิมหาเศรษฐี ซึ่งตรงกับที่บัคมินสเตอร์ฟูลเลอร์เคยเตือนเอาไว้ในหนังสือของเขาที่ชื่อว่า Grunge of Giants ว่าได้มีการปล้นสะดมเงินในกระเป๋าของผู้คนเป็นจำนวนมาก อย่างเป็นระบบและแนบเนียนมาอย่างยาวนานหลายชั่วอายุคน ไม่ว่าเราจะตั้งใจทำงานอย่างหนัก และทำทุกอย่างทุกวิถีทางถูกต้องตามตำรามากแค่ไหน ต่อให้เรียนดีมากแค่ไหน สอบเข้ามหาวิทยาลัยดีหางานที่มั่นคงมากแค่ไหน ลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการเกษียณได้ดีแค่ไหน เราก็ยังคงเสี่ยงที่จะพ่ายแพ้ในเกมการเงินนี้อยู่ดี หากเราไม่ฉุกคิด และเรียนรู้วิธีใหม่ๆ ที่เหล่าบรรดาคนรวยได้ใช้จริงๆ ในโลกของเกมการเงิน และด้วยเหตุนี้ แนวทางของ Rich Dad ที่ Robert Kiyosaki ก่อตั้งขึ้น จึงสวนทางกับระบบการศึกษากระแสหลักโดยสิ้นเชิง เพราะเขาเน้นสอนเรื่องของหนี้และภาษีเป็นสองสิ่งที่โรงเรียนไม่เคยสอน แถมที่ปรึกษาทางการเงินทั่วไป ก็ไม่อยากจะพูดถึงมันอย่างตรงไปตรงมา เพราะหนี้กับภาษี คือหัวใจสำคัญที่คนรวยใช้สร้างความมั่งคั่ง และใช้เพื่อป้องกันความเสี่ยงของพวกเขาเอง ซึ่งคนที่เฉลียวฉลาด คือคนที่รู้จักสอดแสวงหาครูที่ดีที่สุด ครูผู้เป็นคนที่เป็นปรมาจารย์ตัวจริงในเรื่องนั้นๆ แทนที่จะเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ระบบยัดเยียดมาให้เรียนรู้ ซึ่งทาง Robert Kiyosaki ได้เน้นย้ำว่าให้ทุกคนระมัดระวังในการเลือกที่มาของความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน อย่าเรียนรู้จาก fake teacher แต่จงเรียนรู้จากผู้ที่เดินเกมการเงินเป็น และประสบความสำเร็จจริงในระบบนี้จริงๆ นอกจากนี้เขายังได้เผยแนวความคิดส่วนตัวเกี่ยวกับการลงทุนของเขาอย่างตรงไปตรงมาว่า เขาไม่เคยลงทุนในตลาดหุ้นเลย ทั้งๆที่ตัวของเขาเองก็เคยมีบริษัทตัวเอง จดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์มาแล้วถึงสามบริษัท โดยเขาเล่าว่าเขารู้วิธีสร้างหุ้นขึ้นมาขายให้คนอื่น แต่เขาจะไม่ซื้อหุ้นพวกนั้นด้วยเงินของตัวเอง เพราะเขาไม่เชื่อถือในระบบตลาดหุ้น และทรัพย์สินกระดาษที่ราคาแปรผันขึ้นลงเหล่านั้น ซึ่งเขาเตือนว่าตลาดการเงินทุกวันนี้มันขึ้นอยู่กับการพิมพ์เงินและอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบของธนาคารกลางเป็นหลัก ทำให้ภาพรวมที่เราเห็นคือตลาดหุ้นขึ้นแรง เศรษฐกิจดูเหมือนไปได้ดี เป็นยุคแห่งความรุ่งเรือง โดยเฉพาะคนรุ่นเบบี้บูมเมอร์ที่เติบโตมาในช่วงเวลาที่ตลาดมีแต่ขาขึ้นมาตลอด แต่เบื้องหลังนั้นคือความผันผวนที่ซ่อนอยู่ เพราะทุกครั้งที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ รัฐบาลก็เลือกที่จะแก้ไขปัญหาด้วยการพิมพ์เงินเข้าสู่ระบบอีกครั้ง ทำให้ฟองสบู่พองโตขยายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งแม้ว่าจะช่วยยืดเวลาการระเบิดออกไป แต่มันก็จะส่งผลให้ขนาดของการล่มสลายในอนาคตใหญ่ขึ้นและรุนแรงขึ้นกว่าเดิม และตลาดหุ้นมันก็จะขึ้นแล้วก็ลงวนเวียนไปเช่นนี้ เพราะพวกธนาคารกลางพิมพ์เงินปลอมออกมาอัดฉีดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแบบไม่หยุดพัก ทำให้ผู้คนมักดีใจที่บ้านของตนเองนั้นราคาสูงขึ้น ราคาหุ้นก็เพิ่มขึ้น แต่พวกเขากลับไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกจัดฉากไว้สำหรับวิกฤตครั้งต่อไป ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานั้นจะเห็นได้ว่าทาง Robert Kiyosaki เขากำลังปูภาพรวมของปัญหาอย่างละเอียด ตั้งแต่ต้นตอเชิงประวัติศาสตร์ แนวคิดเบื้องหลังของระบบการเงินปัจจุบัน ไปจนถึงวิธีที่คนรวยใช้ประโยชน์จากระบบเงินปลอม ครูปลอม และทรัพย์สินปลอม ซึ่งเราเริ่มจะเห็นภาพแล้วว่า ระบบทั้งหมดนั้นมันเชื่อมโยงกันเป็นวงจรอุบาท ที่คนส่วนใหญ่ถูกสอนให้ใช้ชีวิตทางการเงินอีกแบบหนึ่ง ในขณะที่คนส่วนน้อยใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง ซึ่งทั้งสองแบบนี้ให้ผลลัพธ์แตกต่างกันอย่างลิบลับ